อีกหลายสายพันธุ์มากครับเพราะฉะนั้นตัวเชื้อโรคที่ทำให้เกิดไข้หวัดจริงๆก็คือพวกเชื้อกลุ่มเชื้อไวรัสต่างๆนะครับ
อืม
ก็ เท่าที่ตอนนี้ค้นพบนี่ก็น่าจะมีถึงประมาณร้อยกว่าชนิดนะครับที่ทำให้เกิดโรคไข้หวัดธรรมดาในมนุษย์ได้ครับ
อืมค่ะแล้วในช่วงนี้ที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วหลายๆคนก็เป็นโรคไข้หวัดเนี่ยอันนี้ก็มาจากเชื้อไวรัสด้วยเช่นกัน
อ่าใช่ครับก็คือเชื้อไวรัสเนี่ยเมื่อ เชื้อไวรัสนี่ปกติแล้วมันจะ มีการถ่ายทอดสู่กันโดยการไอการจามแล้วก็ตัว
อืม
droplet หรือว่าตัวฝอยน้ำลายที่คนไข้ที่เป็นไข้หวัดเนี่ยไอจามออกมาเนี่ยครับจะมีเชื้อไวรัส ปะปนออกมาด้วยแล้วก็เมื่อคนไข้ที่ไม่ได้เป็นโรคนี่ครับสูดพวกฝอยละออง ของน้ำลายที่มีเชื้อไข้หวัดเข้าไปสู่ร่างกายนะครับเชื้อไวรัสนี่ก็ จะติดต่อทางการหายใจโดยเข้าทางโพรงจมูกแล้วก็ไปทาง กระแสเลือดต่อไปนะครับก็ทำให้เกิดโรคไข้หวัดในมนุษย์
อืม
อืม
ครับผม
แล้วปัจจัยที่ทำให้เป็นโรคไข้หวัดล่ะคะมีอะไรบ้าง
ครับปัจจัย โดยปกติแล้วปัจจัยที่ทำให้เป็นโรคไข้หวัดได้เนี่ยครับก็คือในคนไข้ที่สุขภาพไม่แข็งแรงนะครับอาจจะเกิดการพักผ่อนน้อยกินอาหาร ที่ไม่มีสารอาหารเพียงพอแล้วก็การขาดการออกกำลังกายหรือว่าโดยตัวคนไข้ที่อายุมากขึ้นหรือว่าคนไข้ที่มีโรคประจำตัวอื่นเป็นพวกคนไข้กลุ่มคนไข้โรคเบาหวานหรือว่าต้องกินยากดภูมิคุ้มกันในการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะอย่างเงี้ยครับคือโดยภูมิคุ้มกันที่ไม่ดีเนี่ยจะทำให้เกิดการเป็นไข้หวัดที่เป็นได้บ่อยขึ้นหรือว่าถ้าเป็นแล้วก็เป็นได้รุนแรงมากขึ้นครับ
อืม
อืมก็ หลายๆคนที่ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแล้วก็มาบวกกับตัวเองนั้นพักผ่อนน้อยร่างกายอ่อนแอพอดีแล้วก็มาได้รับเชื้อไวรัสพอดีก็เลยทำให้เป็นโรคไข้หวัดขึ้นมาได้ ถ้าคนที่แข็งแรงในช่วงนี้ที่เขารักษาสุขภาพร่างกายอย่างสม่ำเสมอ ต่อให้อากาศเปลี่ยนหรือว่าก็ไม่น่าจะเป็นได้ใช่ไหมคะคุณหมอถ้าดูแลสุขภาพร่างกายดีอย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเมื่อร่างกายได้รับเชื้อโรคหรือว่าได้รับ การ ฝอยน้ำลายที่มีเชื้อโรคเข้าไปสู่ร่างกายนะครับร่างกายจะมีกลไกการกำจัดหรือว่าฆ่าเชื้อโรคตัวนั้นๆไปให้หมดสิ้นโดยคนที่มีสุขภาพแข็งแรงดีเนี่ยคน
อืมค่ะ
คนนั้นๆจะสามารถกำจัดเชื้อโรคได้เกือบทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นทำให้เราไม่เป็นโรคการออกกำลังกายหรือว่าสุขภาพที่แข็งแรงเนี่ยก็มีการศึกษาพบว่ามีการกระตุ้นทำให้สารที่เป็นที่เราเรียกว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยครับซึ่งเป็นตัวฆ่าเชื้อโรคเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นหรือว่ามีปริมาณมากเมื่อเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเนี่ย
อืมค่ะ
เม็ดเลือดขาวของร่างกายของคนที่ปกติดีเนี่ยก็สามารถกำจัดเชื้อโรคได้ทั้งหมด เราเลยไม่เป็นโรคครับซึ่งแตกต่างจากคนที่ไม่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงหรือว่าไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอันนี้ตัวปริมาณของเม็ดเลือดขาวหรือว่าความสามารถในการทำลายเชื้อโรคของเม็ดเลือดขาวเนี่ยจะด้อยลงเพราะฉะนั้นถ้าสมมติมีเชื้อไวรัสหรือว่าเชื้อโรคหลงเหลืออยู่ในร่างกายเราก็ จะเป็นโรคนั้นๆได้ครับ
อืม
อืมค่ะก็ดูแลสุขภาพร่างกายของคุณผู้ชมให้ดีนะคะนอกจากอาการที่ เราอาจจะรู้ๆกันอยู่นะคะไม่ว่าไอจามหรือว่ามีไข้ปวดหัวตัวร้อน นอกจากอาการเหล่านี้แล้วเนี่ยไข้หวัดเนี่ยยังมีอาการอื่นๆได้อีกไหมคะ
ครับอาอาการโดยปกติแล้วเนี่ยก็เหมือนกับเท่าเท่าที่เรารู้กันอยู่ครับก็คือโดยปกติเราอาจจะแบ่งเป็นคนไข้ที่มีเป็นอาการแบบเล็กน้อยซึ่งไม่เฉพาะเจาะจงสำหรับโรคไข้หวัดโดยเฉพาะกับอาการที่เป็นรุนแรงแล้วก็อาจจะทำให้เกิดภาวะอื่นๆตามมาได้อย่างเช่นปอดบวมก็
ค่ะ อืม
โดยอาการโดยปกติแล้วก็ อาจจะมีการไข้เริ่มจากมีไข้ต่ำๆมีปวดหัวตัวร้อนมีคัดจมูกมี ไอจามเริ่มมีเสมหะจนกระทั่งถึงถ้าสมมติว่าเป็นมากขึ้น อาการที่เป็นมากขึ้นเกิดจากการที่เชื้อโรคในร่างกายเนี่ยครับมีปริมาณมากขึ้นจากการแบ่งตัวเพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
เมื่อมีการแบ่งตัวมากขึ้นมันก็ไป ไปจับกับอวัยวะอื่นๆได้มากมายอย่างเช่นอาจจะไปที่ปอดทำให้เราเป็นโรคปอดบวมหรือว่าทำให้ไปที่ต่อมน้ำลายหรือต่อมน้ำเหลืองทำให้เป็นต่อมน้ำเหลืองอักเสบต่อมาได้ครับก็อาการ ผลข้างเคียงที่สำคัญที่สุดก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปอดบวมนะครับเนื่องจากทำให้การติดเชื้อแพร่กระจายเยอะแล้วก็ทำให้เราถึงแก่ชีวิตได้ครับ
อืม
อืมค่ะ
แล้วปัจจัยที่ทำให้โรคไข้หวัดนี้หายเร็วขึ้นล่ะคะมี
อ๋อก็ปัจจัยที่หายเร็วขึ้นนะครับอันนี้เราก็ต้องย้อนกลับไปจากปัจจัยที่ทำให้เราไม่เป็นโรคก็คือ
ค่ะ
ถ้าเรามีสุขภาพที่แข็งแรง
ค่ะ
พักผ่อนเพียงพอมีการออกกำลังกายที่เหมาะสมแล้วก็ไม่มีโรค ประจำตัวอื่นๆก็ปัจจัยต่างๆทั้งหมดนี้ครับก็ทำให้เราหายเร็วขึ้น การพักผ่อนการพักผ่อนนี้เป็นอะไรที่สำคัญที่สุดในโรคไข้หวัดนะครับเนื่องจากว่า
อืมค่ะ
เมื่อเราเป็นไข้หวัดเบื้องต้นเนี่ยเราก็รู้ว่า เชื้อโรคที่มีอยู่ในร่างกายเราเนี่ยอาจจะมีไม่มากนักเพราะฉะนั้นถ้าเราแค่การพักผ่อนที่เพียงพอแล้วก็ การดูแลสุขภาพอย่างอื่นอย่างเช่นห่มผ้าหรือว่าทำร่างกายให้แข็งแรงหรือว่าทำให้ร่างกายให้อบอุ่น
อืม
เชื้อตัวเม็ดเลือดขาวครับก็ทำงานดีขึ้นสามารถฆ่าเชื้อที่ยังมีปริมาณน้อยๆได้ทำให้คน คนคนนั้นไม่เป็นโรคได้ครับอันนี้ก็คือเป็น ปัจจัยแรกที่ทำให้โรค ที่เป็นเนี่ยหายเร็วขึ้นอันที่สองก็คือถ้าสมมติว่าการเป็นไข้หวัดนั้นนะครับเกิดจากเชื้อที่เป็นพวกกลุ่มเชื้อแบคทีเรีย
ค่ะ
อันนี้ก็
อืม
เราสามารถทำให้ไข้หวัดหายเร็วขึ้นด้วยการใช้ยาปฏิชีวนะครับนี่ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้
อืม
โรคไข้หวัดเนี่ยครับ
ค่ะ
เป็นหายเร็วขึ้นนะครับก็อย่างที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นนะครับ
อืมค่ะก็เราได้ทราบไปแล้วนะคะว่าโรคไข้หวัดเนี่ยเกิดจากเชื้อไวรัสได้ด้วยแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเชื้อแบคทีเรียที่จะต้องรักษาด้วยยาปฏิชีวนะด้วยนะไม่ทราบว่า โรคไข้หวัดที่เกิดจากเชื้อไวรัสกับเชื้อแบคทีเรียเนี่ยมีอาการแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ
อืม ครับผมอันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีมากครับก็คือ โดยปกติแล้วเราสามารถแยกอาการของการติดเชื้อจากไวรัสแล้วก็แบคทีเรียได้เนื่องจากการรักษาที่แตกต่างกันนะครับถ้าเราสามารถ มีอาการที่แยกกันคร่าวๆได้เราก็จะสามารถดูแลตัวเองได้โดยไม่จำเป็นต้องไปพบแพทย์นะครับก็คือการติดเชื้อ ไข้หวัดที่เกิดจากไวรัสเนี่ยครับส่วนใหญ่มักจะมีอาการ เป็นลักษณะของ เหมือนคัดจมูกน้ำมูกไหลไข้ไอจามธรรมดาครับโดยส่วนใหญ่ก็มีอาจจะมีอาการเจ็บคอแต่ว่าอาการเจ็บคอเนี่ยไม่ได้เป็นรุนแรงแล้วก็ถ้าตรวจร่างกายอย่างอื่นก็คืออาจจะเกิดเราลองอ้าปากดูครับก็ไม่พบว่ามีพวกต่อมน้ำเหลืองโตหรือต่อมน้ำเหลืองอักเสบหรือว่าต่อมทอนซิลอักเสบอะไร
อืมค่ะ อืม อืมค่ะ
แล้วก็โดยระยะช่วงเวลาก็สามารถพอจะบอกได้ครับก็คือในระยะแรกการติดเชื้อภายในส่วนใหญ่ก็ประมาณสามวันแรกเนี่ยครับมักจะเป็นการติดเชื้อจากเชื้อไวรัส แล้วก็หลังจากเชื้อไวรัสเริ่มต้นเนี่ยครับหลังจากสามวันเนี่ยมักจะเกิดการ การสืบเนื่องมาของเชื้อแบคทีเรียที่ตามเข้ามาทำให้เกิดอาการลักษณะอย่างที่บอกก็คือมีอาการเจ็บคอมากคอแดงคอบวมหรือว่าต่อมน้ำต่อมน้ำเหลืองต่อมน้ำลายอักเสบอันนี้ก็วิธีการรักษาจำเป็นต้องพึ่งการใช้ยาปฏิปฏิชีวนะเพื่อฆ่าเชื้อครับไม่ฉะนั้นก็อาการโรคมักจะอาจจะหายช้ามากๆอาจจะ
อืม
เป็น หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เลยแต่ว่าถ้าเป็นไวรัสธรรมดานี่ก็อาจจะหายเองภายในแค่ หนึ่งถึงสาม วันแค่นั้นเองครับ
อืมก็คือในเบื้องต้นนี่อาจจะเป็นเชื้อไวรัสก่อนแล้วก็สักสองสามวันแล้วก็อาจจะมีแบคทีเรียเข้ามาแทรกเรียกว่ายังไม่ทันหายเลยก็มีแบคทีเรียมาด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับประมาณนั้น
อันนี้ อ่าบางคนอาจจะสับสนว่าไข้หวัดธรรมดากับไข้หวัดใหญ่เนี่ย
ครับ
มันมันแตกต่างกันยังไงคะ
ครับก็ไข้หวัดธรรมดากับไข้หวัดใหญ่เนี่ยลักษณะคล้ายๆกัน แต่ว่าเกิดจากการติดเชื้อไวรัสคนละชนิดกันนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งในกลุ่มเนี่ยไข้หวัดกับไข้หวัดใหญ่ลักษณะการติดเชื้อไวรัสเนี่ย จะเป็นคนละสายพันธุ์กันทำให้อาการที่เกิดขึ้นเนี่ยแตกต่างกันนะครับการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่เนี่ย ก็ ไม่สัมพันธ์กับการเป็นไข้หวัดมาก่อนหมายความว่าถ้าสมมติเราเป็นไข้หวัดอยู่นานๆแล้วถึงเป็นไข้หวัดใหญ่อันนั้นอาจจะไม่จริงนะครับเนื่องจากว่าใช่ครับเพราะว่าเชื้อโรคที่ทำให้เกิดไข้หวัดเนี่ยมันเป็นคนละตัวกันกันเลยอาการที่แยกกันได้ก็คืออย่างเช่นไข้หวัดใหญ่มักจะมีอาการมากกว่าไข้หวัดธรรมดา
ไม่เกี่ยวกัน
ครับก็อย่างเช่นมักจะมีไข้สูงส่วนใหญ่ก็ไข้เกิน สามสิบแปดจุดสามสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับหรือว่าลักษณะแบบกินไม่ได้เพลียมากเจ็บคอมากหรือว่าอาการเป็นเป็นนานกว่าไข้หวัดธรรมดาครับแล้วก็ไข้หวัดใหญ่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอาการพวกคัดจมูกน้ำมูกไหลเท่าไหร่ครับมักจะเป็นอาการไข้
อืม เหมือน
มากกว่าแล้วก็
แห้งๆ
ใช่ครับ <laughs> แล้วหลังจากนั้นก็มักจะ หลังจากเป็นไข้หวัดตรงนี้เสร็จแล้วก็มักจะลงไปที่ปอดทำให้เกิดกลายเป็นปอดบวมทันเลยมากกว่าครับ
อืม
อืมค่ะเมื่อกี้น้องปอเปี๊ยะได้ถามไปแล้วว่าทำยังไงให้หายเร็วขึ้น
ครับ
ยังไม่ได้ถามคุณหมอเลยค่ะว่าทำยังไงโรคมันถึงเป็นหนักขึ้นหรือว่าเยอะขึ้น จะถามไหมคะ
ถามค่ะถามค่ะ
ช่วยช่วยกันทำมาหากินนิดนึง
ครับ
ปัจจัยปัจจัยที่ทำให้เป็นโรคนี้มากขึ้นฟังเพลินไงคุณหมอตอบอืมปัจจัย
มาฟังเพลิน
ครับ
ที่ทำให้เป็นโรคนี้มากขึ้นนี้คือมีอะไรบ้างคะ โรคไข้หวัดเนี่ยค่ะ
ครับก็ส่วนใหญ่มักจะเป็น ปัจจัย ปัจจัยเสี่ยงหรือปัจจัยไม่ดีในโรคเกือบเกือบทุกโรคอะครับอย่างเช่นการพักผ่อนน้อยการทำงานหนักการอยู่ในที่อากาศเย็นหรืออากาศชื้นมากๆ
ค่ะ
การอยู่ในที่มีกลุ่มคนจำนวนมากซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นไข้หวัดแล้วไอจามอะไรไว้บ้างหรือว่าการดื่มเหล้าสูบบุหรี่การ
อืม
เที่ยวเตร่กลางคืนอะไรเงี้ยซึ่งอาจจะทำให้เราต้องไปอยู่ในหมู่คนมากๆครับหรือว่าการขาดการออกกำลังกายก็เป็นไปได้ครับเพราะนั้นก็คือ โดยปกติแล้วปัจจัยที่ทำให้เป็นมากขึ้นก็คือปัจจัยที่เราส่วนใหญ่เราก็รู้ว่าไม่ดี อันนั้นนะครับโดยืทั่วๆไปส่วนปัจจัยที่ทำให้เป็นมากขึ้นอย่างอื่นก็อย่างเช่นเมื่อเป็นแล้วเราไม่ได้ดูแลรักษาตัวเองให้ดีเพียงพอไม่ได้พักผ่อนให้เพียงพอ
อ ม
ก็อันนั้นอาจจะทำให้อาการที่เป็นอยู่แล้วนิดเล็กน้อยเป็นมากขึ้นนะครับ
อืมค่ะมาดูตอนที่เราเป็นแล้วบ้างดีกว่านะคะคุณหมอ
ครับ
เป็นแล้วจะทำยังไงถึงจะหายเร็วๆดูแลตัวเองยังไงบ้างบางคนนอนหลับพักผ่อนอย่างเดียวก็สามารถหายเองได้เองแต่ว่าในกรณีที่เราดูแลรักษาตัวเองแล้วมันไม่หายขึ้นมาจะทำยังไงคะคุณหมอ
ครับ อืมครับก็ โดยปกติการ รักษาไข้หวัดเนี่ยครับก็เรารักษาตามอาการนะครับ แล้วก็ยาที่ใช้ในการรักษาเนี่ยก็คือเป็นยาที่รักษาตามอาการโดยปกติแล้วเราก็ทราบอยู่ว่าเชื้อไวรัสเนี่ยมีอายุค่อนข้างสั้นนะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าประมาณสักสามวันมันก็จะ ตายไปเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลรักษาตัวเองให้ดีในช่วงแรกๆก็ไวรัสก็จะหายไป ยาที่ใช้ในการรักษาตามอาการก็ที่เราใช้ก็อย่างเช่นพวกถ้ามีไข้หรือว่าปวดเมื่อยตัวก็กินยาพวกลดไข้กลุ่มพาราหรือว่ากลุ่ม ยาแก้อักเสบอื่นๆที่รุนแรงกว่าพาราแต่ว่า ยาตัวนี้ก็ห้ามใช้ในกรณีที่เราสงสัยว่าเป็นพวกไข้เลือดออกเนี่ยทำให้เลือดออกมากขึ้นแล้วก็ยาอื่นก็อย่างเช่นยาลดน้ำมูกยาขับเสมหะยาแก้ไอ แล้วก็การดื่มน้ำที่พักผ่อนมากๆครับ สรุปก็คือเราก็รักษาแค่ตามอาการแล้วก็เชื้อมันก็จะตายไปเอง
ค่ะ
อืมค่ะก็เป็นอะไรก็รักษาตามนั้นนะคะมีน้ำมูกก็กินยาลดน้ำมูกมีไข้ก็ทานพาราไป
อืม เดี๋ยวนิดนึงค่ะคุณหมอค่ะแล้วก็โรคไข้หวัดนี้มีมีวัคซีนไหมคะ
ครับ
ป้องกันอะไรอย่างนี้
สำหรับตัววัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดเองเนี่ยครับคิดว่าเนื่องจากตัวโรคที่ไม่รุนแรงแล้วก็ระยะเวลาที่เป็นเนี่ยค่อนข้างสั้นนะครับเพราะฉะนั้น ยาหรือว่าวัคซีนที่ป้องกันโรคไข้หวัดธรรมดาก็ยังไม่มีครับยกเว้นถ้าเป็นพวกกลุ่มไข้หวัดใหญ่ก็อาจจะ
อ๋อ
มีความจำเป็นหรือว่ามีความ สมเหตุสมผลในการป้องกันเพราะฉะนั้นถ้าแค่ไข้หวัดธรรมดาเราก็พักผ่อนเยอะๆออกกำลังกายให้เพียงพอเท่านั้นก็เพียงพอครับ
อืมค่ะก็
อืมค่ะ
มีพี่ก็ไปฉีดทุกปีนะคะไข้หวัดใหญ่ <laughs> ป้องกันไว้ก่อนดีกว่าแก้นะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้รับความรู้จากคุณหมอไปเยอะเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยววันต่อๆไปนะคะก็คุณหมอก็จะมาให้ความรู้กับเราอีกนะคะแต่ว่าจะ
แบบอีก
ครับด้วยความยินดีครับ
เป็นโรคอะไรนั้นต้องติดตามนะคะวันนี้นะคะขอขอบคุณนายแพทย์พิชาญปัญญาการมากเลยค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับสวัสดีครับสวัสดีค
ค่ะ
ะ
รับ
ค่ะและในช่วงนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการโอโอสวยสุขภาพดีแล้วนะคะเราสามคนต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ